นี่ช่อนนาไซนี้ครับ กัดกระชากโอ้ยกัดแบบเต็มๆเลยอ่ะ เนี่ย ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมน็อตสมหมายแตก เช้านี้หลังจากออกกลับมาเราก็ลุยนะครับหาผลงานต่อ อุปกรณ์ผมก็เป็นเซตนี้เซตเดิมนะครับเป็นคันโกโลสาย พี สองวัยรุ่นตีปลานะครับ อ่า เหยื่อผมก็หลักๆผมก็จะใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาเพราะว่าลุยตามร่องน้ำตามเนี้ย ผมก็จะเลือกใช้เหยื่อตัวเล็กโอเคไปลุยกันเลยครับ โอ้ยตีไม่ตรง คือริมขวานะตรงไม้อ่ะมันจะเป็นท่อนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อ นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว มันเป็นท่อนะครับ ชิปเปอร์แล้วกันครับปะอยู่นี่นะครับ พื้นที่ลำบากนิดนึง <coughs> เดี๋ยวขอดูแต้มก่อนนะครับ ลืม ก็ครับผมณสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMastetCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อ อ่าเหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับ กับปลาช่อนใช้เนี่ย ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบสาม นี่ครับ กับปลาช่อนไซส์นี้หมายข้างบ้านนะครับ <laughs> ซ้ำอีกนี่ บ้านอยู่นี่ หมายข้างบ้าน ปกติมันมีตัวกัดผิดผมไว้นะครับ ผมก็เลยลองตีดู มันเป็นท่อนะครับ ตรงนั้นน่ะ ที่ลอด ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะมันมักมีตัวตรงนั้น โอเค เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไฟทุกตัว สื่อรถก็ ครับ เดี๋ยวเรามาซ้ำนานี้ แต่เขาเร่งสูบน้ำออกแล้วนะ อันนี้ น้ำลงเยอะแล้วเขาน่าจะ ปัดนาแล้วครับ โอเค ลมก็ แรงปะลุยครับ เริ่มจะสูบน้ำออกแล้วนะครับ เขาเริ่มสูบน้ำออกแล้วครับ ก็ ครับผมณสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMastetCast นะครับคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชา นี่งัดกระเด็นกระดอนเลย ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบสี่นะครับกับช่อนนา อ่ะเขาสูบน้ำออกแล้ว น่าจะต้องเร่งมือครับโอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ กระชาก ลมแรงนะครับ อืม ตัวเล็กไล่ตอดป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ด อ่ะ โอ้ยลม ลมมาพอดีเลย แล้วก็เสียงแมคโครก็ทำงานอยู่นะครับก็ ครับผมน่าสมหมายแตกสำหรับกิจกรรม BPOMastetCast นะครับคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ อุ้ยเด็กพึ่ง พึ่งจะพึ่งลูก โอ้ย อ่า เหยื่อผมก็ใช้เป็น เจ้ากบไฟนะครับกบยางจากค่ายโคราชา นี่ช่อนนาไซนี้ครับ กัดกระชาก ปลาช่อนตัวนี้ก็ เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบห้านะครับ นี่ โอเค ซ้ำใหม่ครับลมแรงเพราะมันต้องตีสวนลมด้วยเดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด กัดอย่างโหดเลยครับตัวนี้ โอ้ยลม ก็ ครับผมน้องสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMastetCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Polo นะครับ โอ้ ส่วนเหยื่อผมใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา ลมแรงแรง ใสสวยเลยกัดโหดมาก อืม ก็ปลาช่อนตัวนี้เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบหกนะครับ โอเค ลุยต่อครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด แต่ละตัว โอ้ย เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หืม คลิปคลิปเปอร์ก่อนครับ แต่ละตัว ขันมั่วเลยทีนี้ โอ้โห อืม บัตรแดงเถือกเลย <laughs> โหตรงนี้เด็ดจริง ก็ครับผมนะสมหมายแตกนะครับสำหรับ กิจกรรม BPOMastetCast นะครับคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อ ผมก็ใช้เป็น เจ้ากบไฟนะครับกบยางจากค่ายโคราชา นี่ครับปลาช่อนไซส์นี้ โอ้ยกัดแบบเต็มๆเลยอ่ะ เนี่ย ปลาช่อนตัวนี้ก็ เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบเจ็ดนะครับ บัตรแดงเถือกเลย <laughs> โอเค ซ้ำที่เดิมนี่แหละครับ ลมมานะครับ เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ เดียวเลย ขึ้นยังไงเนี่ยจะไม่ถูกเฟรม ขึ้นยังไงล่ะครับ ฝากเลย ขออนุญาตเราขึ้นตรงนี้นะ นี่ครับ ก็ เมื่อตึ๊บเลย <laughs> พื้นที่มันลำบากนิดนึงครับ กล้องก็จะล้ม ก็ครับผมน่าสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMastetCast นะครับ อาจจะพูดที่ไรลมมาตลอดเลย คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาหมายเดียวรู้เรื่องตรงนี้ ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบแปดนะครับอุปสรรคก็คือลม แต่ก็ ไม่พลาดโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ ล่องน้ำ นั่นไงนั่นไงนั่นไง มาแล้วปกติมันมีตัวอยู่ ใช้อย่างเดียวหลุด จุดข้างหน้านี้แหละครับนี่ โอ้ เป็นร่องน้ำข้างนานะครับ เนี่ยครับข้างนา <laughs> มันเป็นร่องน้ำนะครับร่องสูบน้ำ ก็ครับผมนะสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMastetCast นะครับคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับนี่เหยื่อจากค่ายโคราชา ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่หกสิบเก้านะครับ ลองหยอดดูไม้เดียวเลย โอเคเดี๋ยวลองใหม่เผื่อมีตัวอีกครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ ก็ โอเคครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วง่วงนอนแล้วลมด้วยก็ได้มันเหมือนเดิมนะครับเจ้ากบไฟสีเขียวตัวเดียวเลยตั้งแต่วันก่อน <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็ ก็ตีร่องน้ำบ้างตีปลานาบ้างหลักๆผมก็จะไปปลานาแหละ แต่ว่า พอตอนเช้าใกล้บ้านมันเคยมีตัวก็เลยลองจอดตีดู แล้วก็พอไปปลานามันก็จะลมนะครับอุปสรรคคือลมแต่ก็ได้มันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กลับก่อนแล้วครับสวัสดีครับ